สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ ไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีครับ ไม่ได้ไม่ได้สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับวันนี้ผมก็จะมาตีบอสไม่ดิวันนี้ผมก็จะมาล่าฆ่าหัวนะครับครับโอเค เออเซิร์ฟนี้มีคนไหมอ่ะเอ้ยมีมีมีเหมือนผมเจอเมื่อกี้เออจริงด้วยเอ้ยแต่เขาเวลน้อยดิ โอ้โหเวลน้อยจบเลย คนเมื่อกี้เวลน้อย เอ้ยโอ้โหเจอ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  มามามา เอ้ยเอาละครับก็หลังจากที่ผมหาผลเสร็จแล้วก็มาลักหัวต่อดีกว่าเอ้ยเจอแล้วคนหนึ่ง เอ้ยเขาบอกว่าฟรีเนี่ยฟรีค่าหัว เฮ้ยฟรีค่าหัว เอ้ยขอบใจมากครับ เอ้ยเจอคนหนึ่ง คนนั้นมันจะลากเข้าหัวได้ฮะเหมือนเขากำลังมานี่ ด้วยเรืออันจิ๋วจ้อย แล้วก็ดูดเอ้าไม่ติดเหรอเอ้ย ไม่ติดโอ้โห เขาไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ จบเลยฮะว่าจะมาล่าหัว แต่ไม่ได้เปิดจบเลยรออะไร เฮ้ย เอ้ย นี่ฮะคนหนึ่งคนหนึ่งเอ้ยโอเคเซิร์ฟนี้ก็รอแล้วนะฮะก็ย้ายเสียงฮะไม่มีมียี่สิบแปด เอ็ม อยู่ในเซิร์ฟโอ้โห ใครอยู่ต่อกับบ้านแล้วครับผม เอ้ยเต็ม แต่เมื่อโหเจอแล้วเอ้ย ได้ไหมเซิร์ฟนี้โอ้โห รออะไรฮะเห็นทุกคนน่าจะเห็นเหมือนผมใช่ไหมฮะ ก็บอสเอ้า มันมันตายแล้วเหรอโอ้โหมันโอ้โหมารินทำไมมารินเยอะจังเลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารินยี่สิบกว่าคนแล้วไพเรตโอ้โห โอ้โหน่าจะโดนลุมตื้มแน่เลยอะ โอเคฮะ ก็เป็นไงบ้างฮะ ก็อยู่กับเซิร์ฟเดิมนะฮะ ชัดเลยฮะ ไพ เมอร์ลินเยอะขนาดนี้ชัดเลยฮะ เพราะผมต้องโดนตืบเนี่ยฮะมาแล้วคนหนึ่ง ผมจะล่อเขามาคนเดียวนะฮะใส่เดียว เอ้ยเอ้ยเหมือนผมจะได้คนหนึ่งนะ เอ้ย เย้เท่อย่างเท่อะเอามันอัปเกรดแล้วเหรอทุกคนทุกคน ทุกคนอัปเกรดแล้วเหรอเกมเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นหมัดเลยอะอย่างเท่อย่างโก้อย่างเฟี้ยวอะ เดี๋ยวผมดูสิ อัปเกรดเอ้ยมันก็ยังไม่อัปเกรดนี่ ตกใจหมดเลยใช่ว่าอัปเกรด โหโหโห โอ้ เออเออโอ้โห จะหลุยจะหลุยก็ไม่ได้จะหลุยก็ไม่ได้ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยครับถอยถอยครับผม โอเคได้มาอีกคนแล้วครับผมหนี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 ลอยหนีหนี เฮ้ย มีคนดักครับมีคนดัก <laughs> เนียนเนียนชิวเนียนหนอ อันนี้ก็ได้ครับ เอ้ยเจอคนหนึ่ง คนนี้น่าจะเปิด พี พี หรือไม่เปิด ลองดู เอ้ย ไม่เปิดเหรอ โอ้ไม่เปิดจบเลย พังเรือเลยแล้วกันไม่เปิดพังเรือแล้วกัน พังเรือแล้วกัน เอาเอามีคนมา มามาครับผม โอเค หาที่จุก เออเออ เออโอ้โหจบเลย จบครับผม โอเค อันนี้เผาอะไรอ่ะ โอ้เผามนุษย์เงือกอีกแล้วทำไมผมเจอแต่เผามนุษย์เงือกวะ ไม่เข้าใจวะ อือหือ เอายังไม่เผามนุษย์เงือกยังไม่ตื่นหรือว่าไง ขอบใจมากครับ เออ โอ้ยเกือบตายแล้วผม เออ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  เฮ้ยไม่ตายเหรออืมอึดเกินปุยมุ้ยอึดเกินปุยมุ้ยครับผม เอาอยู่ไหนอ่ะ โอ้ตกใจหมดเลยช่วย ได้แล้วเกือบไม่ได้ไหมล่ะ แล้วท่าอย่างเฟี้ยวเมื่อกี้บอกเลยเฟี้ยวจัดจัดอะ อย่างเฟี้ยวจัดจัดอะครับผม เป็นปุยมุ้ย เฮ้ยจะตกน้ำไหมนี่ โอเคไม่ตกสวยครับ นี่เฮ้ย เราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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  เป็นเกินไปไหมเอานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครยังมีชอบไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกระดิ่งด้วยบ๊ายบายอย่าลืมกดด้วยนะครับ บาย